นะดูนะใบสวยเงามันนะครับ และทุกต้นติดลูกดกหมดเลยครับ พี่เขาสายแบกครับ สายแบก
สายแบกจริงๆเย็นมากนะเนี่ย
แล้วอยู่ในสวนนะมันสบายใจ เย็นสบาย แล้วอากาศสดชื่นบางสวนเหม็นกลิ่นโอ้ยนี่หอม
เหม็น
ไอ้ที่เหม็นก็คือเราต้องฉีดยาฆ่าแมลงไง
อันนี้
ข้าวมันแยงอ่ะ
ไม่งั้นมันก็หนามเทาะ
ปลาอันนี้เอามาโปะได้แล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหต้นนี้แหมเอ้ยมันก็เกินไปเนี่ย ฮะพี่ บอกเขา
ต้นมันจะตาย
เอาออกมั่งก็ได้ โอ้โหตายแล้ว นี่แสดงว่ากะว่า
เราเน้นขายเราไม่เน้นทรง
อ๋อเป็นยังไง
<laughs>
เอาจำนวนก็ว่า
ใช่
โอ้ทุกต้นเลยดกทุกต้นเลย
โอ้แต่มันก็ได้ทรงเยอะ
เยอะอยู่พี่
แต่ทรงมันก็สวยอยู่นะ
ครับไม่ของพี่ยังไม่กี่วันเองเนี่ยมัน
ทุกปีทุเรียนอะตูดจะแหลม
ต้นแหลม
ตูดมันไม่กลมเหมือนอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แอบใส่ปุ๋ยขยายภูไว้นะ
เขาไม่ใส่
ก็นี่ใส่ไปแค่รอบเดียว
อ๋อซอยรอบเดียวแล้วก็ไม่ใส่เลย
ไม่ใส่อีกเลย เปลือง
คือไอ้ขยายภูเนี่ยมันต้องให้ใช้ลูกให้ใช้ใบ
นี่ก็สายแบกนี่ก็สายแบกเหมือนกัน
ตายโหงแล้วตอนนี้
นู่นนกเตอร์ดูใบนู่น
โหดร้าย โอ้ยสวย
ใบสวยขึ้นมองไปสวย
พี่น้องกรดูนะเดี๋ยวดูฝั่งมุมนี้ผมโอ้โหทุกต้นครับพี่น้องกรฮะดู
เนี่ย สายแบกนะ
ตายแล้ว แบกนี่แบบ พี่แล้วช่วงที่เป็นหางแย้เราพี่ใส่เนี่ยใส่กี่วันครั้งเนี่ย
หางแย้เหรอหางแย้จะใส่10 วันคือจะใส่10 วัน10 วันใส่10 วันใส่ตลอด
10 วันใส่ตลอดใช่ไหม
ใช่แต่ตอนนี้เริ่มห่างแล้ว 15 วันใส่ทีนึง
ครับ แล้วก็
เพราะว่าทุเรียนมันโตแล้วไง
คือให้พี่สังเกตใบนะถ้าใบมันเงามันนี่แสดงว่าเขาปรุงอาหารได้ดังนั้น อาหารเนี่ยมาจากใบฝากพี่น้องก่อนนะคืออาหารเนี่ยมันจะมาจากใบนะครับ